สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทั่วประเทศแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมิวนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องมิววันนี้พี่นุ้ยเดินทางมาส่งมอบที่ไหนคะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ส่งฟรีทั่วไทย กับพี่นุ้ย
นะคะ
ค่ะ
เราเจอกันทางออนไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่น้องมิว
YouTube ค่ะ
ใช่พอเจอกันปุ๊บวันนั้นจำได้น้องมิวโทรหาพี่นุ้ยเลย
ค่ะถูกค่ะ
แล้วก็คุยกันในรายละเอียดปุ๊บเซ็นไฟแนนซ์มาถึงที่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะไฟแนนซ์มาถึงที่ไวค่ะ
ไวไหมคะ
วันศุกร์
แล้วก็ผลผ่าน
ผลผ่านค่ะ
แบบง่ายๆสบายๆคันนี้เป็นการออกแบบจาก
สบายสบาย อ๋อจามิวเอง
น้องมิวเองใช่ไหมคะแล้วเลือกที่จะเอาสีขาวเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ รถผู้หญิงขับค่ะ ขอเป็นสีขาว
คันนี้เป็นคันที่3ที่ติดกันเลยนะคะจากน้อง ลัน มา น้องเบียร์แล้วก็มาน้องมิวค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องมิวอยากให้บอกคุณลูกค้านิดนึงว่ารถมันเตี้ยไหมคะ
เอาจริงๆรถไม่ได้เตี้ยเลยนะคะ รถมันสูง สวยค่ะ
พยายามให้เห็นเลยนะคะว่า
ค่ะรถไม่เตี้ย
พี่นุ้ยกับน้องมิวยืนอยู่ รถมันสูงนะคะสูงเหมือนที่น้องเบียร์บอกว่าพอเรามาเห็นรถจริงแล้วรถสูงมากถูกไหมคะ
ใช่ สูง
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ สวยค่ะ สวย
นี่เป็นสีขาวคันที่3นะคะกับการออกแบบแต่คันนี้ของน้องมิวเองแต่งครบพร้อม
พร้อมใช้ค่ะ
ไม่ต้องขอ
<laughs> ไม่ต้องขอพี่นุ้ยจัดให้ค่ะ จริงๆ จัดให้เลยไม่ต้องขอ
ใช่ค่ะเพราะน้องมิวโทรมาคุยกับพี่นุ้ยประมาณโหก็ นานนะก็นานพักนึงนะคะวันนั้นอะ
นานไหม ก็ พัก พัก
คุยกันเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ตามแบบที่คุณลูกค้าออกแบบเองเหมือนคันของน้องมิวถ้ามีลูกค้าบอกว่าอยากได้ทรงนี้แบบนี้น้องมิวเป็นแบบได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ ยินดีค่ะ
เจ้าของรถนะคะยินดี
<laughs> ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแบบที่คุณลูกค้าเข้ามาบอกว่าสวยมาก ดูเรียบหรูแต่ดูดุดันพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
วันนี้เราเดินทางมาเกือบ600 โล10 ชั่วโมงนะคะมาถึงมาส่งให้น้องนะคะพอน้องบอกว่าเอาเลิกค่ะสะดวกหนูมีวันตามนี้ตามนี้พอแต่งเสร็จเราก็เดินทางมาวันนี้ก็ขอบคุณน้องมิว
10 ชั่วโมง ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนจากจังหวัด
อุบลราชธานีค่ะ
อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคุณลูกค้าอย่างที่บอกไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้ถูกไหมคะ
ออกรถได้ค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย
รถมาจอดถึงหน้าบ้านเลย
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย
เอกสารก็เซ็นถึงหน้าบ้าน
นะคะไม่ได้เก็บอะไรเลยฟรีทุกค่าใช้จ่ายยังไงก็ฝากคุณลูกค้าจากทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเหมือนน้องมิวค่ะกดโทรศัพท์มาปุ๊บ เซ็นไฟแนนซ์รถมาจอดถึงหน้าบ้านฟรีทุกค่าใช้จ่ายก็ฝากคุณลูกค้า FC ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
น้องมิวแล้วก็ฝากขอบคุณน้องนันวันนี้ไม่ได้อยู่นะคะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะไม่อยู่ค่ะ